รถบักหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายติ๊กก็มีโอกาสมาที่สกลนครนะคะ ทุกคนค่ะ มาที่ตลาดเทศบาล บายพาสสกลนครพี่น้อง คนหลายหลายมื้อนี้ รถบ่มีหม้องสิจอดเลย รถจอดเป็นตับๆเลย อันนี้เพิ่นก็ขายวาวมั้งนี่พี่น้อง ขายวาว อันนี้ก็ขายตุ่ม ตุ่มใส่กุ้งบ่เนี่ย รถหลายแฮง โอ้ อันนี้ปั่นน้ำอ้อยสดๆเลย แต่แซ่บเนาะ <laughs> น้ำอ้อยหวานๆเลย
ร้อนกินน้ำมันเย็น
ไปทุกคนไปย่างเลาะเบิ่งตลาดนำกัน โอ้ย เห็นรองเท้าแล้ว โอ้ หมากแตงโม ฉ่ำๆ ตลาดนี่ของขายหลายหลายเด้พี่น้อง เป็นพวกของป่าอะไรประมาณนี้นะ ของขายอะไรเยอะมาก แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นสิจัดระเบียบใหม่เด้เนาะ ดูเป็นระเบียบกว่าเดิม เนี่ยไง
ล็อกล็อก
ดูรองเท้าแป๊บหนึ่ง อันนี้ใส่ได้นี่ รองเท้าสวยๆเลย เป็นด้านในค่ะทุกคน ลอตเตอรี่อีกแล้วตาอ๋อย
โอ้บาง
<laughs>
ลอตเตอรี่
เป็นแผงเลย งาม อีปูค่ะทุกคน
เห็นงามเลย
เนาะ เฮ็ดดีเนาะ หีบเท่าไหร่
เป็นบ่นี่
อุ้ย เขียดน้อย แต่แซ่บ เอาไว้เบิ่ง ไข่ผาก ตะแกรงใส่ปลาแซ่บเนาะ จานละ 40 บาท
ถั่ว 20 ค่ะ
เพราะว่า
ถั่วไหม เอาจักจานนะครับ
<laughs> จานละ 20 บาทค่ะทุกคน
ฮะ สามจาน
จ้า
<laughs>
เอา จานเดียวมัน 10
เอาไปจานเดียว
เอา 50 บาทนะ
เอาสามแล้วครับ
สามจาน 50
ขายยังไง
สะออนเนาะเนาะ
20
แกงใส่ปลาค่อใหญ่คือสิแซ่บเนาะ
สดๆเลยค่ะ
ค่ะ ซื้อหมักถั่ว ให้ตาเอาเงินให้เราขอจกเงินก่อน อุ้ยอันนี้หนูนา หนูนาพี่น้อง นี่ แว่บัดยามเฮามาส่งพระเฮาสิได้แว่มาอีกบ่นี่ผักกะแยะข่อย แกงใส่หน่อไม้ นี่
พูดแล้วขากลับ
บ่ หมักทุเรียน แพ็คละ200อันนี้เค้กทุเรียนตาอ๋อยน่ากินเนาะ
เรียน
แหมหนูนาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อันนี้หอยเดือ
หนูมันตัวใหญ่แต่ว่า
ตัวใหญ่เนาะ อันนี้เบ้าเหรอ เบ้า50 บาท
เบ้าก็มีขาย
มันมีอหย่าง <laughs> อื้อหือ เทาก็มีเด้อร้านนี่ เทาเทาเทา ดูคน คนหลายหลายมันใกล้ช่วงเทศกาลเนาะพี่น้องเนาะ คนเยอะนะ ของซื้อของขายก็หลายเบิ่งนั่น เห็นลอตเตอรี่ว่าได้เลย เจ้านี่ได้เอาตัวไหน
378
มีบ่ล่ะ อ๋อ หมักม่วงปลาออกแล้วเนาะม่วงปลาเนาะ หมักบวก ลืมลำลืมลำ พี่น้องหวาย ถุงเท่าใดนี่หวายนี่เนาะ แม่ อันนี้เป็นพวกหนัง หนังวัว หอยเดือ ตั๊กแตนสดๆเลย
ถุงเท่าไหร่
<laughs> ถุงเท่าใดวะติ สดๆเลยเนาะ
ถุงจักบาทละ
ถุงจักบาทละล่ะถุงละ 100สดๆเลย
ถุงละ100
ไป
ไปเรียน
<laughs>
ไปเฮ็ดห้างเดียว
เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
นี่หยังล่ะ
อันนี้นะบ่แม่นติ ตอไหมตัวตอ
อ๋อพวกเห็ดกระด้าง
ลูกตอ
กินหยังดีน้อบัดนี้ เรามาเจอร้านกาแฟ <laughs> เออ
กาแฟ
เอาเอสเปรสโซ่เย็นค่ะ จ้า มาเจอร้านกาแฟทุกคน ถือกินกาแฟอะไรเลยหอมหอม
เนื้อว่า
หืม
เนื้อใสๆเลยไปก้อย
ไปซอยจุนะ
ก้อยเจ้าหอน
<laughs> ฝุ่นส้นปลาทางนั้น เขากินเขากับหยังดี นี่ติมาแวะไปกินกาแฟพี่น้อง เห็นกาแฟบ่ได้ถือกินกาแฟหอมห่วยห่วยเลย ตาไว้ได้อะไรเต็มดีวะ
ตัวตก
ตาไว้ได้ทั่วตมค่ะพี่น้อง เสียบว่าสันเต็มดีวะ อ๋อเฮาซื้อตำฮวงเฮาซื้อป่นไปกินกับ
ตำหุ่งเหรอ
สะออนผักกะแยะ เอาไปแกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ แล้วหอมอันแล้วเผาอั่นข้าวโพดกับเผามันแม่พี่น้องหอมหอม ของขายหลายหลายของปลาหลายๆสละ คนก็หลายพอคนพี่น้อง
ของหลายจนเดียวก็
จนเลือกบ่ถูกเลยเนาะของหลายเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางสกลนครมาแวะตลาดบายพาสเด้อพี่น้องเนาะตลาดแลง
ตลาดใบพัด
ของหลายแห้งค่ะทุกคนของป่าอะไรเยอะแยะมีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างให้เลือก <laughs>
ตลาดไง
แม่ค้าก็น่ารักนะทุกคน เคยเบิ่งขางัวพู้นขาใหญ่ๆเด้อพุ่น
ตายอย่างนี้
อันนี้ปลาสดค่ะทุกคน แต่แซ่บ ปลาคอหน้าคั่วให้เรียบร้อย
เวลากิน
เนาะ อุ้ยหมะม่วงแต่แซ่บแท้ แต่กินสมแซ่บเนาะ
ทะเลก็หลาย
ข้าวปุ้น เราเอาปลาเผาไปกินว่าตาอ๋อย เอาปลาเผาไปกินกับตำบักหุ่งว่าเรา
อืม
เนาะ โอ้ยหมักถั่วมางามแท้ มื้อนี้เราหยุด <laughs> ร้านตำบักหุ่งเราหยุดเด้มื้อนี้ปกติเราอยู่นี่ ทุกคนได้กาแฟแก้วหนึ่งแม่ค้าก็บ่มีเงินทอนให้
170 180ค่ะเลือกเลยค่ะ
170อันนี้เท่าไหร่คะนี่
ทางนี้170ค่ะ
อันนี้107อันนั้น108เราเอาอะไร
108ตัวนี้
ฮะ <laughs> เอา108ค่ะ
กี่ตัวคะ
เอาตัวเดียว
นั่นแหละตัวนี้
มีชุดน้ำจิ้มให้โยนบ่ค่ะ นี่ ชุด108ตาไว้ว่า108มันจังใหญ่ว่าซั่น <laughs> อันนี้107ตัวนี้เป็นตาแซ่บเนาะ <laughs>
107ค่ะ
ใส่ดูน้ำพริกเฮาพอบ่น่ะ เฮาเอาข้าวบ่นี่ ถ้าเอาข้าวเฮาย่างไปพุ่น ร้านแจ่วเจ้าพุ่น ร้านขายอาหารสำเร็จ <laughs>
นี่มาเดียว
หอมๆเลย เฮาตำบักหุ่งเนาะ ตำทะเล ตำบักหุ่ง ผักลวกก็มี
ใช่คนที่เคยมาซื้อใช่ไหม
ตำ นี่ได้ร้านตำเล่าไหม
ปลาแดกดีกว่า ปลาแดกปลานิ่นมั้ง
โอ้ย <laughs> เสียวแก้วโอ้ยมาเบิ่งแก้วนี่ แก้วปลาแดกตัวนี้ แม่นบ่
โอ้เกลือแค่กะปิหอมๆตาม
เนี่ยเฮาเอาตำบ่หั่น ถ้าเอาตำก็บ่ได้เอาแก้วกะปิเด้ ทอนอันนี้มันมีแก้วนั่นอยู่น่ะ
ไม่เป็นไร ก็ว่าตามคิว คุณเอากี่ถุงนะ
อันนี้ผักลวกเราไหมแต่สอ
ถุงนะคะ ตามคิวตามคิวไม่ใช่ปัญหา
อิหยังน่ะ อันนั้นแคบหมูเหรอ หอม เป็นโซนเป็นโซนโซนเยอะแยะมากมายทุกคน ตำไทยตำป่าตำกุ้งสด แก้วเราเป็นตาแซ่บแฮง <laughs> แก้วปลาแดกบ่ค่ะเนี่ย
ปลาร้าดิบปลาร้าสุกแล้วก็
อืม
น้ำพริกกะปิ
อืม ปลาแดกเรามาหอมแท้
เจียวนะ
ถ้าเอาตำบักหุ่งนำแม่ค้าค่ะพี่น้องเลาได้ขายดีดี
เพราะว่าแม่จะไปหิ้วของผลไม้จากร้านเราด้วยลูกไปเจอกันอยู่นั่น
คิวยาวเลย
ปลาร้าตอดนำเด้อใส่ตอดนำแซ่บๆจัดโลด
ผมไม่มี ประหยัดประหยัดเจ้าบุกินนัวปกติค่ะ
กินกิน หน้าคนเดียวแห้งกินของแปะ <laughs> บ่แปะคนบ่กิน
<laughs> เนาะจ้ะ
แต่ทดลองสิว่าก่อนผู้ชายก็มักของแปะ
<laughs> ขายดีแม่ค้าก็ได้
มันเราเตรียมพร้อมเนาะ
อืม
แต่เผ็ดพอดีเนาะ
จะเอาแก้วปลาแดกนำก่อน อันนี้บ่ค่ะแก้วปลาแดกดิบ
ค่ะปลาแดกดิบถุงละ 20ถุงละ50ค่ะ
อัน อ๋อมีโตบ่วะหาโตก่อน
มันเป็นตัวไอ้นั้นค่ะมันเป็นปลา
ตัวน้อยบ่
มันเป็นปลานิลแล้วเขาตักใส่ลงเลย
ทุกหน่อยมันมีจริง
ก็นี่เด้
มันหลายคนก็มาทุกหน่อยเท่านี้
บ่นี่10 บาทอันนั้น50พู้นเอออันนี้20ข้อยซื้อไปไว้ถ้ากินยามเช้า
ก็ซื้อให้คือกันเอ้า ห่อละ20 3 คน
เออคิวยาวลูกค้าท่าบักคัก <laughs> แจ่วปลาแดกผักลวก ไปพี่น้อง ไปต่อคิวเอาตำบักหุ่งเมื่อตะกี้คือสวยแท้ ไหน
คือโง่
บ่ เอาข้าวเหนียวเนาะ เอา
ห่อละ10 บาทเลยจ้า
เอาข้าวเหนียว2ห่อค่ะห่อเท่าใดคะ
ห่อละ10 บาทค่ะ
ไป ได้แล้ว อยากกินส้มตีนงัวอะ <laughs> เจ้าอยากได้หยัง อยากได้แก้วกะปินะ
บ่ได้แล้วก็ หลาย เดี๋ยวคนจอง
อืม อู้เสียดายอะ
คนครบจอง
เออ บ่เห็นแหมย่างบักหลายรอบ เดินค่ะ เดินตั้งหลายรอบตาอ๋อยไปไหนอีก โอ๊ยหลุบใส่ลอตเตอรี่มายายติ๊กซื้อดอกไม้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องดอกไม้ไปขึ้นหิ้งก่อนนะคะทุกคน ค่ำมาเริ่มลมตัวนี้เนาะ ลมๆวอยๆแล้ว <laughs> ตาอ๋อยได้อะไรมั่งเนี่ยโอ้โฮพะรุงพะรังเลย
เหมาตลาดเลย
<laughs> เหมาตลาด <laughs>
ของกินเยอะแยะ
เห็นลอตเตอรี่ร้านใดบ่ได้เลยต้องเป็นหยุดชะงักทันที พี่น้องเบิ่งผัก ผักถูกๆเลยอะหัวละ20 บาท แต่สะออนเนาะพี่น้องเนาะผักงามๆเลย มีไหมตาอ๋อย
ย่างก่อนครับ
รถหลายพี่น้องเต็มเลย มันใกล้หน้าเทศกาลเนาะคนก็เลยจะเยอะๆหน่อยนะคะทุกคน นี่เลย ตลาดเทศบาล สกลนคร ตลาดบายพาสนั่นนะพี่น้องถ้าคนอื่นง่ายๆค่ะนะเพิ่นสิรู้กันเลยว่า ตลาดบายพาสสกลนคร ไปค่ะทุกคนบัดนี้เพราะว่ายายติ๊กก็ได้ของ ที่ต้องการแล้ว <laughs> ไป ได้ปลาเผา ได้หยังแหน่ตาอ๋อย
ปลาเผาตำบักหุ่ง
บักถั่วดินต้ม
ข้าวเหนียวสองถุง
<laughs> แล้วก็แจ่วปลาแดกพี่น้องกับอัน ตาอ๋อยข้อยไปซื้อผักถ้ากินกับอันปลาแดกข่อยก่อนแป๊บนึงถ้าข่อยอยู่นี่ล่ะ เดินทางกลับแล้วค่ะทุกคน ได้ของหลายอย่างเลย180ห่วย ว่าแม่นสิหมดเงิน300กว่าบาทอยู่บ่ เฮ้ยว้าว <laughs> คิดฮอดบักหลาน้อยแท้ มื้อนี้มันออกไปเรียนวาวเด้มันเขาหยุดแล้ว
มาฮอดบ้านแล้วติ
มาฮอดแล้ว ย่าเขาไปหับมื้อกลางเว็น
อ๋อ
กลับมารถแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้ปลาเผา ตัวบักใหญ่เลย180อันนี้ก็เป็นชุดของปลาเผาค่ะ ทุกคนน้ำจิ้มสองอย่าง มีน้ำจิ้มเปรี้ยวกับน้ำจิ้มหวาน แล้วก็ผัก <laughs> นี่แหละชุดหนึ่ง180ค่ะ ข้าวเหนียว20 บาท เป็น200อันนี้ผักมะเขือ เป็น220 20 บาทค่ะ พี่น้องมะเขือน้อย เอามากินกับปลาแดกบอง ปลาแดกแก้วปลาแดกอันนี้อัน หมักถั่วดิน จานละ20 บาทสามจาน50น้องผู้หญิงมันว่าคือบ่สามจานโลดค่ะว่าซั่นก็เลยอ๋อโอเค ตำบักหุ่งคนรอคิวบักคักเลยพี่น้องแต่แซ่บแต่แซ่บแล้วตำผู้เดียว แล้วก็อันนี้แจ่วปลาแดกตอนค่ะปลาแดก แจ่วปลาแดกตอนนั่นแล้วก็เราใส่มะกอกนำนะ ที่คิดอยากกิน ข้าวเหนียวจ้ำจุลงที่แซ่บนี่นะเลยไปซื้อมะเขือนี่ละ มากินกับ กาแฟอีกแก้วนี่40 บาทพี่น้องห่วย เป็น350พวงมาลัยมาขึ้นหิ้งพระขึ้นให้แม่ย่านางพี่น้อง20 บาทค่ะ เป็น370 บาทคาบนี่พี่น้องคาบแรงนี่ ตาอ๋อยว่าซื้อปลาเผาไปกินแซ่บๆกินแบบใจเย็นๆในเถาะพะนะ อันแลนงานมีแต่งานด่วนๆมีแต่งานฟ้าวๆนั่นน่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สินั่งกินปลาเผาแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจยายติ๊กกับตาอ๋อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายติ๊กก็มาอยู่ที่ตลาดบายพาสสกลนครมาได้มาเลาะย่างเล่นได้มาเลาะหาซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่พีเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะที่เขามาให้กำลังใจยายติ๊กกับตาอ๋อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า